มักจะมีเพื่อนๆมาถามอยู่ประจำว่าอาการแบบเขาแบบเนี้ยหรือผมบางแบบเขาแบบเนี้ยควรจะต้องมาปลูกไหมหรือว่าแค่บำรุงเฉย
จริงก็ต้องแยกเพศก่อนหญิงชาย
ๆครับผม
แต่ถ้าเป็นกรณีที่แค่ผมบาง ผู้หญิงอาจจะไม่จำเป็นต้องไม่ได้นำปลูกดีกว่า ถ้าเป็นผมบางผู้หญิงเนาะเพราะว่าผู้หญิงจะไม่ได้มี
อ่า
pattern ผมบางเหมือนหัวล้านเหมือนผู้ชายถ้าบางมากๆส่วนใหญ่เขาจะบางทั้งหมดเลย
เหมือนผู้ชายนะครับ
ไม่มีต้นทุนที่ดีด้วยซ้ำส่วนใหญ่ผู้หญิงผมบางจะแนะนำเป็นกลุ่มฉีดบำรุง
อ่า อือหือ
ยกเว้นว่าเขามีปัญหาอย่างตัว M หรือพื้นที่ที่มันปิดไปแล้วแล้วข้างหลังค่อนข้างไม่มีปัญหาอะไรสมบูรณ์ดี
อือหือ
ก็จะแนะนำเป็นการปลูกผม แต่ถ้าผู้ชายผมบางนิดหน่อย เริ่มบางเล็กๆ อาจจะกินยากินวิตามิน
อ่าครับ
มันเกี่ยวกับฮอร์โมนก็จะใช้ยาช่วยได้แหละ แล้วก็ฉีดบำรุงให้มันอ้วนขึ้น มันมีความถี่ที่ดีอยู่เพียงแต่มันรู้สึกว่าเส้นผอมลง ก็ใช้แค่กลุ่มฉีดบำรุงก็เพียงพอ
อือหือ
แต่ถ้ามันบางจนขนาดที่เริ่มเห็นพื้นที่ว่าง มีช่องว่าง ตรงกลางก็ตามหรือข้างหน้าที่ปิดไปแล้วก็ตาม
อ่าครับ
ก็จะแนะนำเป็นการปลูก
อือหือ
ร่วมด้วยคือการย้ายผมหลักมาวางแทนจุดที่ปิดไปแล้ว หรือกลายเป็นลายผมไปแล้ว แล้วก็ต้องเสริมเส้นที่กำลังจะปิดในอนาคตเนี่ยให้เขากลับมาต้นอ้วนแล้วก็ฟื้นฟูให้เขาแข็งแรง
ครับ
เพื่อให้เขาอยู่ด้วยกันทั้งผมปลูกแล้วก็ผมเดิม ก็เข้ามาปรึกษาดีกว่า
ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอก่อน
ใช่ค่ะ